สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Picard Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาทำนายดวงให้กับธาตุน้ำค่ะ หรือผู้ที่เกิดในราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าราศีของคุณอยู่ในธาตุไหนสามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะสำหรับคนโสดธาตุน้ำที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างคะเปิดไพ่พลังงานหลักของคุณเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะคุณน่าจะมีการเซ็นสัญญาร่วมหุ้นลงทุนการเข้าสังคมใหม่ๆ การทำงานใหม่ๆ หรือว่าต้องแบบเป็นผู้ค้ำประกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการสัญญาการเซ็นเอกสารด้วยนะคะ ซึ่งว่าสามเหรียญนะคะหมายถึงงานง่ายๆแต่ได้เงินดีๆนะคะ เป็นอะไรที่เข้ามาแบบฟุกๆ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงานได้ด้วยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินของคุณนั่นเองค่ะช่วงนี้พบปะผู้คนมากมายเลยนะคะที่ผ่านมาดูเหมือนปิดใจมากเลยนะคะ เหมือนกับอึดอัดแล้วก็ตัดสินใจทำอะไรไม่ได้ คุณน่าจะไปตกหลุมรักคนที่เขาเย็นชานะคะ พูดจาขวานผ่าซากตรงไปตรงมาแบบนี้ค่ะ อาจจะโดนปฏิเสธกลับมานะคะ หรือว่าตัวคุณเองอะค่ะ อาจจะปิดใจกับทุกคนเลยก็ได้ ช่วงนี้น่าจะแบบวินวินเวียงเวียงนะคะ เอ่อ รู้สึกว่าทุกคนที่เข้ามาวุ่นวายไปหมดในชีวิตของคุณแบบนี้ก็ได้นะคะ The Lover เข้ามาจริงๆแล้วค่ะ เจ้าชะตาเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายเลยนะคะ ช่วงนี้มีการตกหลุมรัก ถ้าคุณไม่ตกหลุมรักเขา เขาก็ตกหลุมรักคุณอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นดังที่ใจคุณต้องการ คือมันไม่ราบรื่นนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณปฏิเสธเขา หรือเขาอาจจะปฏิเสธคุณแบบนี้ก็ได้ค่ะความสัมพันธ์ไม่พัฒนาเลยนะคะ เริ่มลังเลสับสนว่าจะไปต่อกับคนคนนี้ดีไหม หรือว่าไปเริ่มต้นใหม่ เอ่อ กับคนใหม่ๆดีแบบนี้ค่ะ เริ่มเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกนั่นเองนะคะ คนที่คุณหลงรักอะค่ะ อาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงาน หรือว่าเขาใจแข็งมากเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ คือไม่เปิดหัวใจให้คุณง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ พูดจาขวานผ่าซากด้วยนะคะ แต่ว่าตัวเลือกของคุณก็น่าจะมีแบบคนใหม่ๆด้วย ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณตัดสินใจแล้วก็เลือกไม่ได้นั่นเองค่ะ คนนึงก็น่าจะผูกพันอะนะคะ แต่ว่าเหมือนกับไม่มีอิสระได้ทำตามหัวใจของตัวเอง แต่อีกคนนึงคือคนใหม่ๆที่เข้ามารู้สึกว่าวุ่นวายจิตใจจังเลยแบบนี้ค่ะนะ คือ เป็นพลังงานที่คุณตัดสินใจและเลือกไม่ถูกนั่นเองค่ะ แล้วปังนี้ล่ะคะจะเป็นไงบ้างคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในปังนี้จะเป็นไงบ้างคะ ก็อยู่ในระหว่างของการที่จะต้องเลือกแล้วก็ตัดสินใจนั่นเองนะคะ จะให้โอกาสตัวเอง move on ไปข้างหน้าหรือว่าหยุดอยู่กับที่นั่นเองค่ะ ความผูกพันที่คุณไม่สามารถ control เขาได้ แต่เขาเป็นผู้ควบคุม มีอำนาจเหนือกว่าคุณนะคะ แต่ว่าคุณก็ผูกพันกับเขา แล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาอยู่เสมออะ แม่หมอรู้สึกว่าเป็นพลังงานที่เหมือนอยากจะรอคอยด้วยความอดทน แล้วก็ความหวังของการอยากจะเอาชนะใจเขาให้ได้ แล้วก็หวังว่าจะต้องประสบความสำเร็จ แต่ทีนี้ค่ะ มันเกิดความลังเลสับสน ไปข้างหน้ามันก็ง่ายกว่าเช่นกันนั่นเองนะคะ คนโสดเจอสถานการณ์ที่หยุดอยู่กับที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ซึ่งการ control ความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับเขาหมดเลยนะคะ การไปข้างหน้าค่ะ คุณจะพบเจอผู้คนใหม่ๆ สังคมใหม่นั่นเอง เป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆเลยนะคะ เพราะทั้งสองอะค่ะ มันเป็นอะไรที่คุณผูกพันมากๆเลย แล้วคุณจะต้องตัดสินใจจบหนึ่งเพื่อเลือกหนึ่งนั่นเองนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าได้ด้วยนะคะ เพื่อนหรือว่าคนที่คุ้นเคยกันมานานนั่นเองอะค่ะ นะที่เหมือนตัดใจยากจังเลยอย่างเงี้ยนะคะ การไปเริ่มต้นใหม่อะเป็นสิ่งที่ง่าย เพราะตัวคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ friendly อยู่แล้วนั่นเองนะคะ แล้วถ้าเลือกที่จะไปข้างหน้าล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าคุณเลือกที่จะไปข้างหน้า คนที่อยู่ข้างหลังของคุณเขาก็จะบอกโอกาสการติดต่อสื่อสารกับคุณไปเลยนั่นเองค่ะ คือเหมือนเราจะไม่ติดต่อกันอีกแล้ว แล้วคุณก็จะต้องอกหักจากหนึ่งคนเพื่อไปเริ่มต้นกับอีกหนึ่งคนนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะไปข้างหน้าแน่นอนละข้างหลังของคุณมันก็ต้องจบอะนะคะ ตอนนี้คุณเลือก เอ่อ อยู่ในช่วงเวลาของการเลือกอย่างยากลำบากเลยนะคะ ระหว่างคนที่ผูกพันแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับการไปเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าความสัมพันธ์น่ะ อาจจะมั่นคงและชัดเจน แต่คุณไม่กล้าที่จะก้าวเดินออกจากเซฟโซนนั่นเองค่ะ คนโสดคุณมีทางเลือกนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกในเส้นทางไหนนั่นเองค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยนะคะ ความรักที่ต้องใช้เหตุผลมากกว่าหัวใจนะคะ มากกว่าความรู้สึกของตัวเองนั่นเอง ถ้าความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดมาก แต่ว่าความสัมพันธ์ก็เขาก็ไม่ได้ take action ทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะ เป็นเพียงแค่ความรู้สึกของตัวเองที่เหมือน ระหว่างดำกับขาวอยากจะปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้มันเป็นในแบบที่ตัวเองต้องการ พยายามมองโลกในแง่ดี แต่อย่าหลอกตัวเองนะคะ The Devil คือเป็นพลังงานของความรักที่มีอุปสรรคและปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรักต้องห้ามหรือว่าเป็นอารมณ์ของความรุ่มหลงมากกว่าความรักนั่นเองอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นจงมีสตินะคะ แล้วก็มองตามความเป็นจริง แล้วก็กลับมารักตัวเองด้วยค่ะนะคะ เลือกเส้นทางที่ที่สบายใจนะคะ แล้วก็ นั่นแหละ เลือกเส้นทางที่ไม่เจ็บ แล้วก็สบายใจ move on ไปข้างหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดค่ะ ทีนี้มาดูสำหรับคนไม่โสดกันบ้างนะคะ คนมีคู่คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ค่ะ พลังงาน energy หลักของคุณเลย ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนนะคะ การขี้หงุดหงิดโมโหง่าย หรือการหึงหวงมากจนเกินไปแบบนี้ค่ะ ให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนั่นเองนะคะ ในการพูดในการติดต่อสื่อสาร ที่ผ่านมารู้สึกเหมือนกับคนรัก เก็บตัวเงียบนะคะ จนเหมือนกับ คุณเริ่มไม่พอใจเขาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ทำอะไรสักที ไม่ตัดสินใจอะไรสักทีนะคะ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด อยากจะหนีไปไกลๆ อยากจะจบปัญหาสักทีนะคะ คนรักทำให้คุณคิดมากอยู่ตลอดเวลาเลยด้วยความไม่ชัดเจนของเขา แล้วปัญหาเหล่านี้มันก็ไม่แก้ไขสักทีอะค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามทะเลาะขัดแย้งกันเรื่องนี้เท่าไหร่ก็ตามอะแต่เราก็ยังคงแบบยังอยากจะมีกันและกันอยู่นั่นเองนะคะ บางครั้งก็เครียดอยากจะหยุดพักในด้านของความรักอยากจะพอแล้วอยากจะบอกเขาว่า หยุดเถอะอย่าทำร้ายฉันแบบนี้อีกเลยไม่งั้นฉันจะเดินแบบหันหลังจากไปจริงๆแล้วนะฉันจะจบปัญหาฉันจะเดินจากไปเองนะอะไรแบบนี้ค่ะแต่สุดท้ายแล้วแม่หมอรู้สึกว่า คุณน่ะมีอารมณ์หึงหวงแต่ก็ไม่ได้อยากที่จะให้เขาไปจากชีวิตหรอกนะคะยังคงอยากประคับประคองความสัมพันธ์ไว้อยู่นั่นเองค่ะ มีอยู่เอ่อเวลาที่น้อยใจก็อยากที่จะเป็นอิสระแล้วนั่นเองนะคะรู้สึกเหนื่อยในด้านของความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเลย แล้วสำหรับคนรักของธาตุน้ำล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ เขาก็เจ็บไม่ต่างอะไรจากคุณเลยนะคะไพ่พลังงานของสิบดาบที่อยู่เต็มหลังเขาเต็มไปหมดเลยค่ะอาจจะเป็นคำพูดหรือการกระทำของคุณก็ได้นะคะที่พูดไม่คิดอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกแบบว่าเอ่อที่ผ่านมาเราคุยกันก็มีแต่เรื่องของการทะเลาะกันเหมือนระเบิดเวลาเลยนะคะ ใช้เอ่อคำพูดทิ่มแทงกันนั่นเอง ต่างคนก็ต่างรอเวลาเพื่อเคลียร์ปัญหาแต่ทุกครั้งที่เคลียร์ปัญหามันกลับกลายเป็นการสร้างปัญหาเสน่ห์นะคะ อยากคืนดีกันนะแต่สุดท้ายอะวันนี้แม่หมอรู้สึกว่าเขาน่าจะเก็บตัวเงียบนะบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสาร ต่างคนต่างอยู่เขาอาจจะเอ่อ เขาก็ไม่สบายใจนะคะ ช่วงนี้ใครคนหนึ่งอะน้อยใจแล้วก็หนีกลับไปบ้านแต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราก็ยังคงรักและผูกพันกันอยู่นะพอกลับไปบ้านแล้วรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคมันเริ่มเยอะอะค่ะ มันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ความต้องการมันก็เริ่มเยอะขึ้นนั่นเอง กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะการง้อขอคืนดีกันมันก็เลยยากลำบากค่ะ ช่วงเวลาที่ต่างคนต่างอยู่ คุณน่าจะไปแอบสืบแอบส่องเขาอะนะคะแล้วก็มีความกังวลใจแล้วก็เลือกที่จะเงียบอะค่ะไม่พูดไม่จาส่วนตัวเขาก็ ทำแต่งงานนะคะเห็นนิ่งๆแบบนี้ค่ะ ก็ คิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปนั่นเอง เขาก็ทำได้เพียงแค่รอคอยคุณอยู่ตรงนี้นะคะ รอคอยเพื่อเอ่อเรากลับมาปรับความเข้าใจกันนั่นเองค่ะ เรื่องเราสามารถสลับกันได้นะคะแล้วปักนี้ล่ะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างคะ ความลังเลสับสน การชั่งใจ ไพ่สองดาบ การเลือกเส้นทางเดินของตัวเองไม่ได้ การตัดสินใจไม่ถูกนั่นเอง The Emperor ต่างคนต่างนิ่งมากเลย แล้วก็เป็นผู้นำมากเลยนะคะ อีกคนนึงก็รู้สึกเหนื่อย แล้วอยากเป็นอิสระในด้านของความสัมพันธ์นะคะ น้อยใจค่ะ เราก็เลือกที่จะไม่พูด แต่ก็ตัดใจจากกันไม่ได้ ไม่อยากจะเสียกันไป แต่ความสัมพันธ์ก็เหมือนไม่ชัดเจน มันไม่เหมือนเดิมอะนะคะ ความสัมพันธ์ ความผูกพันที่เราเคยเป็นคู่รักวันนี้อาจจะเหมือนมันช่วงของความหวานแหวว ความโรแมนติกมันหายไปหมดแล้ว มันกลายเป็นพลังงานที่เราอยู่ด้วยกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นกัลยาณมิตรแบบนี้ค่ะนะ ทำให้แบบมันต้องเติมเต็มมากกว่านี้อะนะคะ จากอะไรเดิมๆ หรือไม่ก็อาจจะมีทั้งเรื่องของคนเก่าและคนใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องไหมนะคะ เพื่อนหรือว่าผู้ร่วมงานอะไรแบบนี้ค่ะทำให้เราเหมือนไม่อยากที่จะแคร์กันเลย จริงๆแล้วเราก็ยังคงรักกันอยู่นะคะ เพียงแค่มีกำแพง มีทิฐิและอีโก้ซึ่งกันและกันแค่นั้นเองค่ะ ในสิ่งที่ใครคนนึงทำให้เจ็บ แล้วเหมือนกับอีกคนนึงก็เหมือนเอาคืนด้วยคำพูดหรือการกระทำอะไรก็ตาม ทำให้ความบาดหมางและความห่างเหินเย็นชาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะคะคนรักของธาตุน้ำคะ คุณมีอะไรอยากจะบอกบ้างคะชีวิตเขาน่าจะมีแต่การเดินทางติดต่อสื่อสารเรื่องที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานการพบปะผู้คนไหมนะคะ ทำให้ห่างไกลจากครอบครัวค่ะ แล้วก็นั่นแหละเป็นประเด็นที่ทำให้เราทะเลาะและขัดแย้งกัน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาก็อยากที่จะบาลานซ์ทั้งหน้าที่การงานนะคะ สังคมของเขา แล้วก็เพื่อนผู้ร่วมงาน แล้วก็ครอบครัวไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ให้ทุกอย่างมันเริ่มต้นไปด้วยกันทั้งหมดอะนะคะ คือทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่อยากที่จะให้เราแบบทะเลาะกันเพราะเรื่องของคนอื่นนั่นเองอะนะคะ อยากจะให้คุณเข้าใจเขานั่นเองค่ะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ คนหนึ่งกำลังพยายามทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จ ด้วยความเชื่อมั่นของตัวเอง แต่อีกคนนึงน้อยใจด้วยความเชื่อมั่นว่า เอ่อ ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมนะคะ คนนึงแคร์ความรู้สึกแต่อีกคนนึงแคร์นอกบ้านมากกว่าคนในบ้านนั่นเองอะนะ แต่ทุกอย่างอะค่ะ มันต้อง balance มันต้องให้ความยุติธรรม ให้พื้นที่ คือให้ทุกอย่างไปด้วยกันนะ smooth ไปด้วยกันทั้งความรักการงาน การเงิน แล้วก็เขาเรียกว่าสิทธิส่วนบุคคลไหมนะคะ เคารพการตัดสินใจของกันและกันนั่นเองค่ะ ให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น ก่อนที่จะจบนะคะ ต้อง มีสติแล้วก็มีเหตุมีผลในการคิดและตัดสินใจนั่นเองค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับธาตุน้ำทุกท่านเลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ